ทำนามครับขวาเป็นจอรินจอนสูนหน้าวันนี้ครับของไถิติที่สนามกูปาเตมีนหรงพาลาชาติครับเอ่อเป็นผู้เสนอร่วมจะบาบ่าเจอยัดเข้าไปได้มงด้วยจังหวะนี้บอลข้ามคานออกหลังไปเดียร่าอารีจอนข้อจ่ายให้อ้าหลูดปลายครับดีด้วยจังหวะนี้้วยิงบอลออกหลังแกมครับ จบเกมครับคู่นี้แอร์ฟอร์สอยู่ในเต็ตครับเสมอกับ